ครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเช่นเดิมนะครับ บอยชาโคนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูกับเจ้าตัว Open Cab นะครับ ที่ชุดแต่งลงตัวมากเลยครับ เป็นเหล็กรอบคันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ด้านหลังนี้เลยครับกับเจ้าตัว Last เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ หรือเรียก Open Cab นั่นเองครับ รุ่นนี้นะครับมีแต่เกียร์ออโต้นะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เริ่มต้นที่ชุดแต่งด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งด้านหน้าของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งหน้าเหล็กนะครับ แบบนี้เลย พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ สอง จุดแบบนี้เลยครับ ตัวห่วงโอเมก้าตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ อยากให้ทำเป็นสีดำก็ได้นะครับ ตัวนี้บอยสามารถจัดให้ได้นะ ตัวนี้เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับเจ้าตัวสปอตไลท์นะครับ สองดวงแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะ ตัวนี้จะทำงานควบคู่กับไฟหน้านะครับ ถ้าไฟหน้าติดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถกดไฟตัดหมอกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟ C-Cam ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ตัวไฟ C-Cam ตัวนี้ก็จะมี แอล อี ดี แบบนี้นะครับ เป็น Daytime Running Light นะครับสำหรับวิ่งกลางวันพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมแบบนี้นะครับ ตัวชุดไฟหน้าตัวนี้นะครับบอยก็มีการครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและก็เด่นชัดกับเจ้าตัวดวงตาตัวนี้ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่เปลี่ยนขึ้นมานะครับ ก็ในเรื่องของกระจังหน้านะครับ ถอดตัวชุดเดิมออกไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้เราคืนลูกค้านะ เราเปลี่ยนเป็นฟอนต์ตัวหนังสือคำว่า Ford นะครับ F O R D แบบนี้นะครับ เป็นดำตัดขอบแดงแบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวไฟสิวด้านบน สาม จุดแบบนี้นะครับ ไฟสิวตัวนี้ก็เป็นสีส้มนะครับ สีส้มอำพันก็ดูโดดเด่นแล้วก็สบายตาด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนนะครับ ที่เห็นในชัดด้านบนเลยนะครับ กับเจ้าตัวฝากระโปรงที่เป็นฝากระโปรงทรงฟิตนะครับ รูปม้าตัวนี้ รูปสัตว์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือเป็นกระทิงหรือเป็นแรดก็ได้นะครับ สีก็สามารถเลือกเช่นเดียวนะครับ เลือกเลือกได้เช่นเดิมนะครับ จะเป็นสีแดงสีดำสีขาวก็แจ้งมาได้นะครับ ตัวสกู๊ปตัวนี้นะครับ มีลูกค้าหลายท่านถามมาว่าช่วยอะไรนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วช่วยในเรื่องของอ่าความสปอร์ตแล้วก็สวยงามเท่านั้นครับ แต่ว่าอาจจะมีเกล็ดเล็กๆนิดนึงก็คือในเรื่องของอาจจะมีเศษหินที่เป็นกรวดเล็กๆนะไม่ใช่ก้อนใหญ่นะ วิ่งเข้ามาหน้ากระจกนะครับ ถ้ามันโดนเจ้าตัวสกู๊ปตัวนี้มันอาจจะฉลับออกข้างทำให้ไม่โดนกระจกหน้ารถเต็มๆครับ อันนี้จะมีข้อดีนิดหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามเท่านั้นเองนะครับ ด้านข้างนะครับ พร้อมกับคิ้วล้อที่เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วพร้อมกับหมุดนะครับ หมุดตัวนี้นะครับ เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ เราแปะหลอกเฉยๆนะ อันที่ยึดกับตัวรถจริงๆก็คือจะเป็นคิ้วล้อด้านล่างนะครับ ที่เรายึดตามหมุดเดิมนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ วิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เพราะเรายึดติดจากหมุดตัวเดิมนะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ จะเป็นปีกนกอิสระสองชั้น พร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงให้กับลูกค้านะครับอ่ะมาดูกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราได้เปลี่ยนสเปคในเรื่องของแม็กยางกันไปนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กของ Oasis นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแม็ก Oasis รุ่น Vampire นะ ตัวนี้เราเปลี่ยนอ่ารุ่น Vampire ตัวนี้นะครับ มันมีสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีเงินแล้วก็สีดำนะ ตัวนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็สวยงามนะ อันนี้ขนาดยางก็จะเป็น สอง หก ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะ ตัวนี้จะเป็นยาง เอ ที ที่เป็นยาง ตัวที่ดอกยางจะชัดกว่าตัว เอ ที ปกตินะครับ ตัวนี้เราวิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ m a t s i t นั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้ อันนี้ลูกค้าเลือกเองนะ เป็นรูปม้านะครับ เป็นม้าแดง ตัวนี้นะครับอยากให้ลูกค้าคิดสติกเกอร์มานะ อยากได้เป็นของตัวเองจะเป็นชื่อ หรือจะเป็นชื่อร้านอะไรก็แล้วแต่ลองส่งมาให้บอยดูนะครับ ตัวนี้บอยสามารถออกแบบให้กับลูกค้าได้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่แบบออกแบบแล้วตัดแปะอย่างมืออาชีพให้ด้วยนะครับ XLS นะครับก็จะมีในเรื่องของเจ้าตัวไฟเลี้ยวที่มีอยู่กับโคมแบบนี้ให้กับลูกค้าแล้วนะครับ บล็อกรองกันรอยเราก็มีให้นะครับ ปกป้องการเป็นรอยเวลาเราเปิดประตูนะครับ ไม่ว่าเล็บหรือแหวนตัวนี้ก็จะปกป้องได้ดีเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีทั้งหมด สี่ ชิ้นไม่ว่า cab หรือคนนั่งเรามีให้หมดนะครับ ฟิล์มตัวนี้เราติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะ ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะครับ ด้านบนที่เห็นเด่นชัดก็เป็นในเรื่องของราวหลังคาตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ ตัวนี้เราแปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับ การใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามนะ ย้ำนะ เพราะเราไม่ได้เจาะกับตัวรถไม่แนะนำไปโหนหรือไปรัดนะ อันนี้ติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามเท่านั้นนะครับ cab แน่นอนครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เป็นแบบ Open Cab เปิดแบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้นะ Ford นะครับจะเป็นต้นตำรับในเรื่องของการเปิด Open Cab ได้นะครับ เก้าสิบ องศา Ford เป็นเจ้าแรก ๆ เลยนะครับผม ด้านหลังแน่นอนครับ มีการติด roll bar เหล็กแขนยาวแบบนี้นะครับ พร้อมกับตะแกรงสัมภาระที่มีมาให้ด้วยนะครับ หลายคลิปลูกค้าหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นติดตะแกรงสัมภาระ อันนี้เราติดให้ดูแล้ว ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Outlander นะครับ แบรนด์ จี ที Outlander ตัวนี้ขายดีอยู่แล้วนะครับ เป็นแบรนด์ที่ขายดีของเราเลยนะครับ พร้อมกับเจ้าตัวนี่เลยตัวจับให้ด้วยนะครับ ใครจะนั่งหลังอะไรก็ได้ตัวนี้บรรทุกสัมภาระได้จริงด้วยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของครอบฝาถังให้แบบนี้เลย น้ำมันนะครับ เติมได้จุอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะครับ เติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ ครับ แต่ขอให้เป็นดีเซลนะครับ การใช้งานของฝาถังนะครับปลดล็อกที่ประตูนะครับ เด็กปั๊มกด pop up ตรงนี้ได้เลย เราทำงานแบบ central lock นะครับผม อันนี้ลูกค้าหลายท่านหาที่เปิดไม่เจอนะครับ ก็บอกงี้เลยว่าทำงานควบคู่กับ central lock ปลดล็อกแล้วก็กด pop up ตรงนี้นั่นเองนะครับ ช่วงอ่าช่วงล่างด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบแหนบซ้อนนะครับ แล้วก็มีโช้คให้แต่โช้คตัวนี้เป็นโช้คไขว้นะครับ อยู่นอกคัสซีแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มในเรื่องของความอ่ากระชับในเรื่องของการเข้าโค้งนะครับการทรงตัวที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ XLS นะครับก็จะมีในเรื่องของ บันไดเหยียบขึ้นข้างให้นะครับ ลูกค้าสามารถหยิบของสัมภาระได้นะครับ ก็คือเราเหยียบขึ้นด้านนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็มีในเรื่องของ ครอบไฟท้ายเรามีให้แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ในเรื่องของกันชนนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กนะครับ เราเปลี่ยนให้ปกติจะเป็นกันชนห้างธรรมดานะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวนี้เราถอดออกนะครับเอาเป็นกันชนเหล็กให้ลูกค้าเลยจะได้รับรับกันทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบรนด์ของ Delta สี่คูณสี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เรามีในเรื่องของติดตัวครอบกับฝาท้ายให้แบบนี้นะครับ ตัวครอบกับฝาท้ายตัวนี้เราสามารถเลือกสีตัวอักษรได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เจ้าตัวโลโก้ตัวนี้บอยก็เว้นไว้ให้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะมันมีกล้องนะครับ มีกล้องที่หน้าจอให้แบบนี้ครับ เวลาถอยจะไปแสดงที่หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเรานะครับ สัญลักษณ์เจ้าตัว Ranger ทำให้มันโดดเด่นขึ้นในเรื่องของการติดสติกเกอร์เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ คำว่า Ranger นี้โดดเด่นขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัว XLS นะครับ เป็น cab นะที่ขายดีนะ ตอนนี้ราคาไม่แรงอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ อยากแต่งแบบนี้ลองติดต่อหรือโทรมาหาบอยดูนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ถามเรื่องโปรโมชั่น บอยก็ยินดีให้คำปรึกษาครับ วันนี้บอยชาโคต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ